สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนพีลย่านะคะ เนี่ยค่ะ พี่วอนบินก็ซื้อให้พี่เพนนะคะ ของขวัญวันคริสต์มาสค่ะนะคะพี่เพนได้รับแล้วค่ะ จริงๆก็สั่งมาจาก Lazada ค่ะ แต่เพราะว่าพี่วอนบินก็จ่ายเงินให้กับทางร้านค่ะ 3,500 ล้านบาทค่ะ ของขวัญวันคริสต์มาสจากพี่วอนบินนะคะ <laughs> ก็เงินจำนวนนี้นะคะ 3,500 ล้านบาท แล้วก็อันนี้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสจากพี่ลีมินโฮนะคะ 500 ล้านบาท 500 ล้านยูโรค่ะนะคะ 500 ล้านยูโรค่ะ อันนี้พี่เพนไม่รู้ว่าตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะคะ ของขวัญจากลีมินโฮอ่ะให้เงิน 500 ล้านยูโรค่ะนะคะ แล้วก็ 1,000 ล้านยูโรค่ะ อันนี้มูลค่า 1,000 ล้านยูโรนะคะ อันนี้เป็นของขวัญจากพ่อฟงให้พี่ลีไอวันเนอร์ในวันคริสต์มาสค่ะนะคะพ่อฟงให้ 1,000 ล้านยูโรค่ะนะคะ <laughs> ก็ขอขอบคุณมากนะคะพ่อฟงกับสามีที่รักหนูแล้วก็ให้หนูนะคะ คือจริงๆวันนี้พ่อฟงเขาให้พี่เพนเล่นบาคาร่าได้300 บาท แล้วก็เสียไปแค่300 บาท แล้วก็เราลองมาเล่น รอบสองก็เสียไปแค่300 บาท ก็ได้กำไรมา300 บาท คือจริงๆพ่อรู้ความจริงว่าพ่อฟงเขาบอกว่า ถ้าจะเล่นบาคาร่าแบบเล่นได้จริงๆอ่ะแค่วันละครั้งสองครั้ง แต่วันละหลายหลายครั้งพ่อฟงไม่ได้ให้เล่น คือจริงๆไม่ได้อยากจะอวดอะไรนะคะ พี่บอลมินเขาก็ซื้อให้ได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องคุณอุ้งอิงหรือแพทองธารมาให้ คือจริงๆ พี่เพนมีไอ้แบงค์100 ล้าน100 ล้านดอลลาร์เนี่ย ประมาณ3-4ใบนะคะ ก็บอกว่าค่าตีค่าปัจจุบันก็ 3,500 ล้านบาท มันจะเป็นต้องทักษิณกับคุณแพทองธารซื้อให้พี่เพนสามีพี่เพนอย่างพี่วอนมินเขาก็ซื้อให้ได้เหมือนกันนะคะ <laughs> คุณรู้ไหมคะอาหารที่สามีพี่เพนให้กินอะไร ก็มีไข่มีผักแล้วก็มีปลาค่ะเขาให้กินอย่างเงี้ยอาหารจืดๆนะคะ อย่างเนื้อสัตว์เขาก็ไม่ได้ให้กินเท่าไหร่อะค่ะ ที่สวยเพราะว่ากินไข่กินผักแล้วกินปลาค่ะก็เลยสวย แล้วก็ทานวิตามินซีทุกวันด้วย ก็จะสิ้นปีแล้วนะคะเจอรี่เอฟโฟก็ฉีดยาลดอายุให้พี่เพนกลายเป็นมีสภาพเป็นเด็กอายุ13-14อะค่ะนะคะ มีพี่เพนมีมากกว่านี้อีก ไม่ว่าจะเป็นเงินจำนวนเนี้ยนะคะ ใช่มีมากกว่านี้อีก อนาคตถ้าไปบ่อนคาสิโนอาจจะไปแลกเล่นบาคาร่าแล้วก็จะเล่นจะอาจจะไปแลกเล่นบาคาร่าแต่ตอนนี้เก็บเงินจำนวนนี้ไปก่อน คือยังไม่รู้ว่าจะเอาไปซื้ออะไร มันจะเอาไปซื้ออะไรแล้วก็ซื้อเพชรได้ไง เงินพวกนี้มันซื้อเพชรได้นะคะ หรือไปแลกธนาคารกรุงไทยก็ได้กสิกรไทยก็ได้ อันนี้เขารับแลกไทยพาณิชย์เขาก็รับแลกนะคะ แต่จะเก็บเงินจำนวนนี้เอาไว้ใช่ว่าจะเก็บเอาไว้ก่อน อาจจะไปซื้อเพชร ไม่ถ้าไม่ซื้อเพชรก็ไปคาสิโนนะคะ ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ ไม่ได้จะอวดอะไรนะคะ ของขวัญวันคริสต์มาสค่ะ เฉพาะพี่วอนมินก็ซื้อให้ได้เหมือนกันนะคะ 3,500 ล้านบาทค่ะ หรือพ่อฟงก็ให้ได้เหมือนกัน 1,000 ล้านยูโรค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ